ครับสวัสดีครับร้านสบายเท้าจังรับซ่อมรองเท้ากระเป๋านะครับ เท้าคู่นี้ครับ อ่าเป็นแบรนด์บาเลนเซก้านะครับเห็นไหมครับ ก็สภาพนะครับ ถ้าได้ตามนะครับ หรือว่าได้เลื่อนดูคลิปผมผมจะลงให้ดูนะครับก็คือ มันจะหลุดออกเป็นชิ้นๆนะครับ อันนี้นะครับเราทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมครับ กลับมาเนียนกริบเหมือนเดิมนะครับ สภาพแบบไหนมายังไงนะครับ มาเจอร้านเรานะครับ เห็นไหมฮะ ประกอบกลับมาใช้งานได้เช่นเดิมนะครับ ต่อให้เจอสภาพแบบไหนมาแบบไหนนะครับมาร้านเรา เอาอยู่ครับ พร้อมส่ง